ครับสวัสดีครับนี่เจจะมาครับวันนี้นำเสนอจุดเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาบน SAMSUNG นะครับมีปัญหาตอนนี้เปิดไม่ติดแต่ลูกค้าแจ้งว่ามอเตอร์ไม่หมุนนะ มีช่างตรวจเช็คก่อนหน้านี้แล้วบอกว่ามอเตอร์ไหม้นะครับเดี๋ยวดูกัน
ไม่รู้
ซัมซุง
ยูทูบเบอร์มาเรา
รุ่นนี้นะครับ
ยูทูบเบอร์ไหม
WA13W9 นะครับ SAMSUNG เสียบปลั๊กเปิดกัน แต่ตอนนี้ช่างมาเช็คแล้วเปิดไม่ติดอยู่นะครับเมื่อกี้แกะดูแล้ว ลองแกะดูคร่าวๆว่า มีหนูกัดสายนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูอีกที ตัวนี้แกะหมุดนี้ออกนะเกียร์ปล่อย3ตัว งัดฝาขึ้น
ใส่ขาด
ตัวนี้ก็จะมีหนูกัดสายอยู่แต่ว่ายังไม่รู้อาการเรื่องมอเตอร์นะครับยังไงทำให้ติดก่อน สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายมอเตอร์นะเนี่ย ถ้ามอเตอร์หมุนข้างเดียวตัวนี้หมุนก็ตรงนี้เหมือนกัน โอ้ตรงนี้3เส้น อ๋อ3เส้นนี้จะเป็นน่าจะเป็น solenoid นะครับ นี่นะโอ้โหขาดมิดเลย ดำ ดำขาวเหลืองนะครับ3เส้นตัวนี้
ใส่โซลินอยด์ขาด
โอเคเดี๋ยวเตรียมหัวแรงบักกีก่อน ตัวนี้ต้องใช้การบักกีนะครับเพราะว่าขาดจนมิดต่อ เราต่อสายกัน แล้วก็ไล่ดูสายอีกทีนะครับว่าไฟมาหรือยังนะครับ
อือ
ไฟตรงนี้เป็นไฟเข้าด้วยละมั้ง ใช่ไฟเข้า ชุดหนึ่งแล้วก็ออนรีเลย์ชุดหนึ่ง
ขอตังค์กินขนมหน่อย โน้ ตังค์กินขนมหน่อย
ตอนนี้นึกว่าเป็นสีขาวนะไม่ใช่นะเหลืองกับเหลืองนะ เหลืองต้องไล่ดูว่าเส้นไหนเป็นสายปลั๊กตัวไหนเป็นสายบอร์ดนะครับ มันจะมี on board ไปที่มอเตอร์เส้นหนึ่ง ต่อผิดชีวิตเปลี่ยน
ยูทูบเบอร์
<laughs> เปลี่ยนคือช็อตครับ ตั้งมัลติมิเตอร์คูณหนึ่งนะครับ R คูณหนึ่งวัด จากปลั๊กนะครับว่าคู่ไหนมาจากปลั๊กกันแน่นะครับเมื่อกี้ลองวัดแล้วจะเป็นนี่ เหลืองเส้นนี้กระดำขึ้นนี้นะฮะเส้นนี้ไม่ใช่ แสดงว่าเส้นนี้เป็น on จากรีเลย์นะครับ ไปที่มอเตอร์นะครับ นี่นะ มือเดียวก็จะวัดยากหน่อย นี่คู่ดำนะครับ ตัวนี้คู่เหลือง เหลืองคือตัวนี้นะฮะ กี่วัดดูแรงขึ้นนะฮะตัวนี้ คร่าวๆนะครับ มันไม่สนิทก็จะไม่ขึ้น โอเคก็มาคีย์หัวแรงนะครับ4จุด เขียวหรือน้ำเงินนะครับดำเหลืองเหลือง โอเคครับแล้วก็ตั้งมัลติมิเตอร์นะครับ250 โวลต์ AC
คุณหลงไปชอบหัวบอกแม่ไม่ใส่ แม่เลยแทบ
วัดดำเหลืองนี่นะฮะ
จะมันจะเคยบอก
โอเค220 โวลต์230 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะฮะ เปิดไม่ติดนะ ต่อแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ แสดงว่ายังมีจุดอื่นอีก คีย์กดไม่ได้ อ๋อจะมีชุดนี้อีกนะฮะ ชุดสายแพรอีกนะ สายแพรพ่วงระหว่าง supply กับ ปุ่มคีย์กดนะตรงนี้
โอ้ยผู้ชาย
เดี๋ยววัดดูไฟกันว่าไฟ5โวลต์อะไรมียัง ไปวัดไฟตรงเช็คไฟ5โวลต์กันนะครับไฟ DC จ่ายแล้วยังนะครับ ไฟที่ไป pressure นะครับมีละ 2.5 โวลต์นะตรงนี้ สีส้มเป็นกาวสีน้ำเงิน
หนังแมวละเพชร
4 โวลต์มีนะครับ 4-5 โวลต์มีละ ก็ยังเหลือชุดนี้ ชุดที่ขาดนี่สายอะไรเนี่ย ตัวนี้นะครับ โอเคน่าจะเป็นไฟ5โวลต์นะครับ5โวลต์ไปคีย์กดนะครับ โอเคจุดนี้หายอยู่ ต่อจุดนี้ไป โอเคครับตอนนี้ก็ปักกีแล้วนะตรงนี้ ตรงสายแพรตอนนี้แรงไฟ5โวลต์นะครับไม่แน่ใจลงกาวหรือเป็นบวกนะครับ แต่วัดดูเป็นบวกนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูอีกทีเดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วลอง on ดูอีกที ติดหรือไม่ติด โอเคเปิดติดแล้วนะครับตอนนี้ กดสตาร์ทครับ ดูซิมอเตอร์หมุนได้ไหม
ใส่
มอเตอร์ไม่หมุนนะครับ
รหัสเจ้าจำได้บ่
ช่างภาพไม่ได้อยู่ตอนนี้
อ๋อมันคือเข้าบ่ได้ใส่
เวลาขึ้นนะครับ
กรุณาใส่รหัสผ่านของท่านขอระงับ การเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวเองชั่วคราวโปรดติดต่อใส่บ่ได้แล้ว
เวลานับ โอเค ให้ช่างผ้าปิด
ถึงแล้ว รหัสเนี่ยเอาใส่
เปิดไมค์ลองสั่ง spin ครับ
เปลี่ยนเครื่องแล้วมันบ่คือกสิกรบ่คือหยัง
DE อ๋อนี่สวิตช์ประตูนะ
บ่ได้นะต้องติดต่อธนาคาร
ไม่ต้อง
ต้องไปธนาคารธกส
กันแห้งได้ไหม
ถ้ามันกสิกรได้อยู่ธกสบ่ได้
เสียง ไม่ทำงานข้างล่าง
เครื่องครับเฮ็ดบ่ได้
โอเคไม่ทำงานไม่ทำงานเดี๋ยวต้องวัดไฟมอเตอร์กัน
ถ้ามันมีธนาคารแล้วเขาเฮ็ดให้
ไฟจ่ายจากบอร์ดออกไปที่มอเตอร์หรือยังนะครับเนี่ย
บัตรประชาชนกับไอ้นี่ไป
เวลาลดนะ
กับสมุด
เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวต้องเตรียมมิเตอร์วัดไฟกัน ลองเปิดนะครับวัดตรงนี้ตรงมอเตอร์ ก็ไม่ออกนะครับ
เอาหยิบเปิดออกมาก่อน
บอร์ดเสียงรีเลย์ไม่ on เลย
ซิมเจ้ามีเน็ตอยู่บ่ซั่นซิมไปซิมนี่
ก็ต้องดูตัว solenoid น้ำนะว่าน้ำเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เวลาแค่ฝาหลังนะครับตั้ง AC เหมือนเดิม วัด solenoid น้ำเข้าดูก่อน ทำงานไหมนะครับ ไม่มีนะ ตัวนี้ก็ไม่มี ไม่สั่งงานนะครับ เงียบกริบเลย บอร์ดไม่ on นะ บอร์ดไม่ on มีสายมอเตอร์ตรงนี้นะเดี๋ยววัดโอห์มมอเตอร์ดูกันนะทีนี้ จะถอดปลั๊กกัน โอเควัดโอห์มมอเตอร์ดูก็ได้ตรงนี้ตั้งคูณหนึ่งนะครับ แล้วก็ zero ตัวหนึ่ง ปัญหาคือบอร์ดไม่ on นะ ตอนนี้สีเหลืองนะ common ตัวนี้นะ ตัวนี้มีโอห์มนะ20 โอห์ม ตัวนี้ สีแดงโอห์มต่ำนะครับ ประมาณ3โอห์ม โอห์มมอเตอร์ผิดปกติด้วยนะครับ ถ้ามอเตอร์ช็อตอยู่ตัวไตแอกก็จะมีปัญหา เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องนอนเครื่องดูมอเตอร์กัน แต่ที่แน่ บอร์ดมีปัญหาอยู่นะครับ โอเควัดโอห์มดูแล้วนะครับมอเตอร์รู้สึกจะผิดปกติอยู่ มอเตอร์ไหม้จริง ช็อตรอบนะครับมอเตอร์ช็อตรอบไหม้ บอร์ดก็น่าจะเสีย ขาปลา 14 ไมโคร เดี๋ยวต้องเช็คราคามอเตอร์กัน มอเตอร์ไหม้เนี่ย
แม่นบ่น่ะ
เนี่ยครับมอเตอร์ไหม้แต่ปัญหาบอร์ดเสียนะครับ บอร์ดก็เสียแต่แอกน่าจะเสียด้วยครับแต่แอก2ตัว SAMSUNG เนี่ยเพจอยู่ไหนวะ ไฟมันเกินมาหรือเปล่า ปกติมันเสียยากนะ ไม่ค่อยเจอเสียนะเสียยากอยู่ มอเตอร์ก็ถอดไม่ยากฮะ นี่4ตัว แล้วสายมอเตอร์มันอยู่ไหน อ๋อด้านข้าง เดี๋ยวดูเบอร์สายพานกัน พานเบอร์อะไรเผื่อใครต้องใช้ โอเค M22 นะครับเบอร์มอเตอร์ไม่เห็นเบอร์อยู่ แต่ว่า มอเตอร์ไหม้บอร์ดเสียด้วยครับ
เจอไหม ต่ำเลยเมื่อกี้
ไม่ช็อตรอบ ต้องเช็คราคามอเตอร์แล้วก็ ไอ้บอร์ดน่าจะซื้อไดแอกมาเปลี่ยนก็น่าจะหายอยู่ยังไงก็เดี๋ยวหาอะไรดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูเบอร์ไดแอกกัน ไดแอกก็เบอร์นี้ครับ BCR12FM นะครับ2ตัวเบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะช็อตไปด้วยนะครับ โอเคครับยังไงก็หาอะไรดูก่อนนะครับหามอเตอร์ดูก่อน ยังไงก็แจ้งลูกค้าอีกทีนะครับยังไงก็ ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับยังไงก็เช็คให้ละเอียดก่อนนะครับ